สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตูนมางานแห่ดาวที่จังหวัดสกลนครอำเภอท่าแร่นะฮะมาธุระที่สกลพอดีเลยได้มาเหมาะเจาะกับงานนี้พอดีเลยเขาจะมีปีละครั้งเนี่ยพี่ชายพามาครับ นี่ เดินไกลมาก ตามบ้านต่างๆเขาตกแต่งด้วยไฟอะทุกคน ระยิบระยับ ตกแต่งกันตามบ้าน จะมีหลายซอกหลายซอยด้วยที่เขาตกแต่ง เดี๋ยวไปรอดูขบวนแห่ดาวข้างนอกฮะ
เอ่อต่อไปเมื่อสักครู่เป็นการแสดงของวง
เทศกาลคริสต์มาสแล้ว จะขายต่างๆ เนี่ยทุกคนตัวละร้อย
สิบบาทเลย
หยิบเอาเลยกินเลย เออ มีของฝากทุกคนมางานแห่ดาวก็ต้องมีดาวกับแห่กันแล้วจ้า คนเยอะมาก สวยงามมากครับ ก็จะโปรย คนแบบว่าเต็มสองข้างทางเลยทุกคนยาวไปเลยครับ ก็จะโปรยลูกอมนี่ สวยงามมาก โดนหัวใครก็ไม่รู้ครับรอครับ เออ นี่ คน มาแล้วจ้า สวยงามครับ มีปีละครั้งนะทุกคน เออโปรยลูกอมทุกคน ซานตาคลอสแจกลูกอมทุกคน บรรยากาศงานแห่ดาวที่ท่าแร่ทุกคน ของกินของใช้ก็มีขายเพียบครับ โอ้ สวยงามมากทุกคน อ่าสวย
กลายเป็นดาวศักดิ์สิทธิ์ห้าแฉกสัญลักษณ์แห่งความหวังและดาวนำทางตามความเชื่อในวันคริสต์มาสขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวยมาก ตบมือเลยแม่ เฮ้ โดรนบินเป็นรูปดาวทุกคน สวยงามมาก
ไหนอ่ะสวยไหม สวยไหม
อืม เนี่ยทุกคนเขาก็ขบวนเข้ามาข้างใน แล้วก็มีบินโชว์โดรน ต้นสั่งเพิ่มทุกคน โอ้โห คึกหลายแล้วคืนเนี้ย
กินลูกก็กิน
ใช่ โอ้ยทุกคนดู ไปครับ งา
พี่ใหม่ทำอย่างนี้เนาะ
อืม
เอ้าอันนี้มันกลับกล้องเองได้เลยเหรอ
อืม มาแล้วหอยครับอ่ะพี่ โชว์กินหอยหน่อย
เอาเด็กคนละตัว
เออ หอยใหญ่ <laughs> อันนี้ตัวที่สองครับพี่ต้นนะฮะ ป๊า
นานๆต้นต้นไทยจะกินทีนะครับ
ด โอ้โห
ถ้าเป็นข้าวแกไม่กินนะนะเธอนะ
เอา โชว์บานี่วิธีกินหอยครับ
ก็ถ่ายอยู่แล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ว้าวคำเดียวหมดเลยครับ เออเซลฟี่ยังอยู่
หินทั้งหมดเลย
อืม ยังกินไหมเนี่ย ป๊าด ว้าว
กินกินร้านเดียว
ว้าวเข้าไป
กินร้านเดียว
สดๆเลย ครับ
นี่ไงเข้ามาถึงแล้วเนี่ย
โอ
ดูดิ
คนเปิ
้
ขี้เพสุดยอดเลยขี้เพ
ดตั้งนาน
นี่ครับ
ขี้เพสดๆเลย
น้ำจิ้ม จิ้มขี้เพี้ยทุกคน จิ้มจุ่มเนื้อทุกคน
โอเคพอแล้ว
อ่ มันจะมีพาดไปอีกเส้นหนึ่งตรงเนี้ยแล้วก็ไฟตรงเนี้ย
เนี่ยจริงๆมันมีสองทุกวันเลยนะเว้ย อันนี้ผัดชื่อสีเหลืองปิดซับ
อืม อ๋อ กลับแล้วครับ บ๊ายบาย